สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กะมาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องสาวภูพานพารวยค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ท่านใดที่ไปเที่ยวมากะกลับมากะมาฟังคลิปแนวทางเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาค่ะในแนวทางที่สาวภูพานจะเอามาฝากในคลิปนี้ก็เป็นเลขออกแท้เนาะค่ะพี่น้องเป็นใบสีเขียวเนาะค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางกับสาวพานก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แน่เนาะค่ะพี่น้องคะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปแนวทางจากทางช่องนะคะ FC ท่านใดที่สนใจอยากบูชาผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กะแอดไลน์ทักไลน์สแกน QR Code ของสาวภูพานได้เลยเนาะค่ะพี่น้องคะก่อนจะไปเบิ่งแนวทางกะอยู่กรุงเทพกะลมเนาะพี่น้อง อยู่ทางบ้านเป็นจังไดแน่เนาะค่ะ อากาศเป็นจังไดค่ะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ คือว่าอากาศกะเย็นๆหนาวๆเนาะค่ะกะกำลังดีนะคะ อยู่กรุงเทพนะคะ อยู่บ้านเฮาหนาวบ่พี่น้องกะดูแลสุขภาพกันแน่เด้อค่ะ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเนาะค่ะ เอาก็คือจังที่สาวภูพานเว้าในต้นคลิปเนาะค่ะ ในคลิปนี้ก็มีแนวทางของเลขใบเขียวออกแท้เนาะค่ะพี่น้องคะก็เห็นเข้ามาแล้ว2งวดเนาะค่ะ สาวภูพานก็เอามาฝากพี่น้องเอามาเป็นแนวทางในงวดวันที่1 มีนา 2566เนาะค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะพี่น้องก็จะอยู่กับลูกชายเนาะค่ะ สาวภูพานก็อยู่บ้านนะคะบ่ได้ไปเที่ยวเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้ไปออกข้างนอกนะคะ เอาพี่น้องเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ งวดวันที่1 กุมภาเลขออกแท้เนาะค่ะ เพิ่นให้มามี411 413 9กับ92เนาะค่ะ ผลปรากฏว่าก็เข้าตรงกับรัฐบาลไทยงวดวันที่1 กุมภาเนาะค่ะ411กับ92นะคะ เพิ่นก็ให้มา3หางนำกันเนาะค่ะ พี่น้องก็จะเป็น3ตัว2หาง แล้วก็2ตัวหางเดียวเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นงวดที่วันที่1 กุมภาเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราจังไปเบิ่งงวดวันที่16 กุมภานำกันพี่น้องว่าเพิ่นให้มาแบบใดแนวทางให้เข้ามา2งวดแล้ว งวดวันที่1 มีนาก็เฮาไปเบิ่งกันว่าจะตรงอกตรงใจพี่น้องบ่เอาเฮาไปเบิ่งงวดวันที่16 กุมภากันค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะงวดวันที่16กุมภา เลขออกแท้เนาะค่ะแนวทางออกแท้เพิ่นให้มาที่415 417กับ80เนาะค่ะพี่น้องเป็นเลขซอง5,000นะคะ นี่แหละค่ะงวดที่ผ่านมากับปรากฏว่าเข้าตรงกับรัฐบาลไทย417ตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องกับ ล่าง80พี่น้องกับ มารอเบิ่งชมเบิ่งไปนำกันกับสาวภูพานนะคะในงวดวันที่1มีนา2566เนาะค่ะ กะย้ำเตือนกันอยู่เสมอเนาะค่ะพี่น้องว่าทุกคลิปทุกแนวทาง บ่ว่าจะเป็นเลขความฝันหรือเลขคำนวณเนาะค่ะพี่น้อง กะมีเข้ามีหลุด บ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะค่ะพี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คันมักคันชอบพี่น้องก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เนาะค่ะคันบ่มักบ่ชอบก็เข้ามาเบิ่งเพื่อความบันเทิง เข้ามาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเอาไปวิเคราะห์เอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นเนาะค่ะพี่น้องคะเอาเฮาไปเบิ่งงวดวันที่1มีนา2566กันค่ะ เอาค่ะพี่น้องคะนี่ก็จะเป็นงวดวันที่1มีนาคม2566เนาะค่ะเพิ่นให้มาที่561 562 2ตัวเพิ่นให้มา85เนาะค่ะพี่น้องคะ เอาถ้ามักถ้าชอบตามแนวทางของเลขออกแท้ใบแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณากันนะคะกะ อีกบ่กี่มื้อก็หวยรัฐบาลจะออกแล้วนะคะพี่น้อง เพิ่นให้มา3หางนำกันเนาะค่ะ3ตัวก็จะมี2หางมี561 562ส่วน2ตัวเพิ่นให้มาหางเดียวเลยเนาะค่ะพี่น้อง85ถ้าพี่น้องมักชอบตามแนวทางของเพิ่นให้มาพี่น้องก็ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะหรือว่าพี่น้องก็ซื้อติดบนติดล่างไว้แน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเลือกเบิ่งค่ะมักชอบตัวใด เอาไปพิจารณาในงวดวันที่1มีนา2566เนาะค่ะพี่น้อง เอาค่ะก็แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้ค่ะ มี561 562กับ85เด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่นะคะจดไว้เด้อค่ะ เอาค่ะสาวภูพานก็จะขอแจ้ง ในคลิปนี้เนาะค่ะเลขผู้ใหญ่ใจดีได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องท่านใดที่รอนะคะเป็นเลขวิ่งตัวเดียวเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้าที่0เนาะค่ะวิ่ง0กับปรากฏว่าเลขล่างออก80เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ มืออื่นน่าจะได้อยู่เนาะค่ะน่าจะเป็นวันที่27ก้อนหวยออกนะคะ27 28นะคะสาวภูพานก็จะ เฝ้าอัดคลิปตัดคลิปลงให้พี่น้องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ท่านใดที่รออยู่กะกดติดตามไว้เลยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปแนวทางจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง สิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพราะว่าเวลาสาวภูพานอัพคลิปลง มันจะได้ไปแจ้งเตือนยังโทรศัพท์ของพี่น้องเนาะค่ะ แล้วก็เลขพ่อใหญ่เนาะค่ะ เลขของพ่อสาวภูพานนะคะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ฝันดีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็มารอชมรอติดตามไปนำกันนะคะ ในงวดวันที่ 1 มีนา ว่าจะเป็นตัวใด ผู้ใดที่ติดตามอยู่ก็รอเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาค่ะ มาถึงท้ายคลิปนี้สาวภูพานกะขออวยพรให้พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เนาะค่ะ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะคะ ที่ให้ความเมตตากับสาวภูพานนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเนาะค่ะ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุย มาให้กำลังใจสาวภูพานเนาะค่ะ ก็เป็นยูทูบเบอร์เนาะค่ะ เฮ็ดช่องน้องใหม่นะคะ กะเพิ่งมีคนติดตามยังบ่ทันถึงครบพันเนาะค่ะ สาวภูพานก็ดีใจนะคะ ที่พี่น้อง FC เพิ่นเข้ามากดติดตาม มารับชมรับฟังคลิป มาพูดคุยเนาะค่ะ มันก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ยูทูบเบอร์มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆ ถูกหวยไปนำกันกับสาวภูพานนะคะ สวัสดีค่ะ